นี่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดาบพิฆาตอสูรในซีซั่นที่2ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องหลักเลยเพราะงั้นช่างมันเถอะให้เสียงภาษาไทยโดยตาต้าเอง นี่คุณรู้ใช่ไหมว่าผมนี่แหละที่เป็นคนเจอมุซันมาก่อนน่ะ
ใช่ จะทำได้ดีมาก จัดการมาให้ได้
เอามาให้ข้าเจ้าอสูรนี่
คอยดูนะครับวันหลังผมจะตัดหัวมันให้ได้ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำอะไรกัน
พี่ชายค่ะเขายังหาว่าหนูกินมนุษย์อยู่เลยค่ะ
กล่าวหาน้องฉันเหรอ
ไม่
เมื่อกี้แกทำอะไร
ไม่ได้ทำ
ทำอะไรน้องฉัน
กูแค่จะพิสูจน์นะ
กูแค่จะพิสูจน์อะ
หาเรื่องอะฮะ
คุณอิคุโร่ใจเย็น
เฮ้ยเด็กใหม่ห้าวยังวะโอ้ยเราต้องตัดหัวอสูรอุ้ยอย่าโอ้ยเฮ้ยใจเย็น
โอ้ย
โอ้เจ้านกน้อยก็มาดิครับให้หมดอะเฮ้ยจะทำไมฮะนี่อย่ามายุ่งกับเนสโกะเข้าใจไหมฮะ
โอ้ย เนสโกะจัง
จีบเชี่ยเลยน้องกู
จีบเชี่ยอะไรน้องกูไอ้เชี่ยนี่ก็อีกคนหน้าสวยชิบหาย ไอ้เฮียนี่ไรเพื่อน
ไอ้เชี่ยนี่อะไรเพื่อน
ไปชิงตัวน้องมันมาให้ได้โอ้ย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 อ้าเอาเอาอ้า
ยังไงล่ะ
โมชิมอส
What?
มอสเฮียอะไรนักหนาเรื่องราวของดาบพิฆาตอสูรจะเป็นยังไงโปรดติดตามในตอนต่อไป
เออ